วันนี้พี่นาตื่นตั้งแต่ตี 4 เลย
แล้วพี่นาตื่นมาทำอะไรล่ะคะ
มาทำงาน วันนี้จะพาพี่นามาสอบออนไลน์
ไม่ใช่ จะพามาดู
เบื้องหลังการสอบออนไลน์ของพี่นา
<laughs>
ก็หลังจากที่ทำงานช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็อาบน้ำ ตอนนี้อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวก็จะแต่งหน้าเตรียมตัวไปสอบกันค่ะ แล้วชุดที่ไปสอบก็คือชุดนี้ เขาจะให้ใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะ ขอให้มันเรียบร้อย ก็ชุดนี้แหละ คิดว่าเรียบร้อยสำหรับนาละ คอปก โอเค เดี๋ยวนาจะขอตัวแต่งหน้าก่อนแป๊บนึง อันนี้จะแต่งแบบรีบๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มจะสายแล้ว เดี๋ยวจริงๆเขาให้เข้าห้องสอบก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราจะได้แบบเผื่อเกิด การผิดพลาดทางเทคนิคอะไรเงี้ย เราจะได้แก้ไขปัญหาได้ทัน ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ต่อให้เราจะเคยสอบมารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3 แต่ก็ ตื่นเต้นกลัวทำข้อสอบไม่ได้ <laughs> แล้วมันก็เป็นวิชาที่แบบ ยากมาก มันมีแต่คำนวณทั้งนั้นเลย คำนวณแล้วก็ สูตร แล้วแบบถ้าใครที่พื้นฐานคณิตไม่ได้เนี่ยก็คือ ยากจะยากมาก แต่รอบนี้รู้สึกว่านานี่ตั้งใจมากเลย เพราะมันเป็นวิชาที่ยาก เพราะฉะนั้นนาก็เลยทุ่มเทกับมัน เพราะว่า กลัวจะมันไม่ผ่าน แต่จริงๆ ขอภาวนาให้มันผ่าน เราจะได้ไม่ต้องลงทะเบียนเรียนใหม่นะคะ ตื่นเต้น ถ้าเราสวย เราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร เราก็จะมีความมั่นใจในการทำข้อสอบ ไม่รู้เกี่ยวเปล่านะ เติมดวงตาให้ดูสดใสนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนนอนน้อยเนี่ย เมคอัพจะช่วยเราได้ นี่อายไลเนอร์ที่ชอบมาก ของบาวอิท โอเค <laughs> ปัดคิ้วหน่อยนึง ให้คิ้วอุยอุยตั้งตั้ง แล้วก็ปัดเศษแป้งตรงขนตาออกนิดนึง มัสคาร่าเหมือนเดิม ตัวโปรด ตัวนี้ของ Merrezca ใช้ดีมาก มันจะช่วยจับขนตาให้เป็นช่อๆ ปึ้ง กล้องไม่ชัด ไม่เป็นไร ปัดคิ้วด้วยนะคะ ใช้ได้หมด <laughs> ใครใช้ไม่ได้เราใช้ได้คนเดียว เติม dolly eye นิดนึงนะ เพิ่มความ น่ารักขี้อ้อน สวย <laughs> ใครไม่ชมเราก็ต้องชมตัวเองนะ เติมสุดท้ายจบด้วยปาก สวย เราจะทำทรงผมไหนดี เอาผมเรากลายเป็นเป็ดไปแล้ว แล้ว สวยไหม มีเวลาอยู่นะ ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้ 8:04 แล้วนะคะ เราสอบ 9 โมง เพราะฉะนั้น ขอเวลาอ่านแนวข้อสอบสัก 10 นาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบของเรา นี่ค่ะ วิชาที่เราจะสอบวันนี้ก็คือวิชาเทคนิคเชิงปริมาณ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบนะคะ นะก็จะทำไฮไลท์ไว้ แล้วก็จริงๆอ่ะ อ่านไว้แล้วแหละ แต่แค่จะมา อ่านไว้แล้วแหละ แต่แค่จะมาทบทวน เพราะว่า ส่วนมากแนวข้อสอบเขาก็จะออกประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะมี มันเป็นบางวิชา บางวิชาเขาก็เอาข้อสอบแบบเนี้ย เอาทั้งชุดไปออกเลย บางข้อสอบเขาก็จะมีการ ใส่โจทย์เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความยาก มันก็มีทั้งแบบยากมาก แล้วก็ง่ายมาก แล้วก็แบบ เนี่ย ก็เราเผื่อเราแบบ เผื่อเขาเอาแบบข้อสอบแบบที่มันแบบนี้มาสักข้อสองข้อเราก็มีโอกาสใช่ไหม งั้นเราต้องมาทบทวนหน่อยนึง พูดเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> นะ เดี๋ยวจะให้ดูสรุป ตึงตึง อันเนี้ย อุ้ย อันนี้จะเป็นสรุปที่ทำไว้ ที่ทำเองนะคะ ก็คือจะเอา ยกตัวอย่าง เนี่ย จะทำเป็นหน่วย อันนี้คือหน่วยที่ 8/15 หน่วยที่ 8 แล้วก็จะเอาข้อสอบก่อนเรียนมานะคะ แล้วก็มาแก้โจทย์มา เนี่ย หนูนาก็จะเขียน เทคโน้ตสูตรอะไรพวกนี้ไว้นะคะ แล้วก็จะพยายามทำความเข้าใจโจทย์นะคะ พอเข้าใจเสร็จแล้วนะก็จะไปเอาตัว ไปหาสรุปตัวที่หนังสืออะที่หนังสือเนี่ยเขามีแบบสรุปไว้ให้ค่ะ สรุปท้ายบทอะไรพวกเนี้ย เป็นพวกกิจกรรมอะเนี่ย ส่วนมากข้อสอบเขาก็จะเลือกจากตรงนี้มาออกนะคะ นี่ อันนี้คือนาจะทำสรุปไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก่อนสอบนาก็จะมาอ่านทบทวน ซึ่งตัวนี้นาได้อ่านทบทวนไปแล้ว จบไปแล้ว แต่ในวันนี้ก่อนสอบขออ่านแนวข้อสอบ นะคะ เผื่อมันเจอ แต่นาคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสเจอแหละ นี่ก็คือเป็นเทคนิคเลยนะคะ เพิ่มสมมติว่าใครที่อยากกลับมาเรียนเนาะเรียนแล้ว กลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน ไม่ยากเลยนะคะ ง่าย ง่ายมากๆนะคะ ง่ายถ้าเราตั้งใจนะ แต่ถ้าเราแบบไม่สนใจเขาไม่ทำสรุปเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนาก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็ด้วยแหละเราทำงานไปด้วยเราเรียนไปด้วยใช่ไหม เข้าใจเลยเดี๋ยวแบ่งเป็น ไฟล์สรุปนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ มารับมาขอนาได้เลยนะคะ เม้นเข้ามาขอได้เลยเดี๋ยวนาแชร์ให้ เพราะนาเข้าใจค่ะว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันยากแล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็มันตัวนี้มันเป็นวิชาคำนวณด้วย แล้วก็ โอ้โห คือต้องมีเวลาทุ่มเทกับมันจริงๆ อะไรที่นาช่วยได้ก็จะช่วยนะคะ วิชาเทคนิคเชิงปริมาณของมสธ.ต่อไปก็จะเตรียมตัวเข้าห้องสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่านระเบียบ เหมือนว่าแบบนักศึกษาต้องอ่านละเอียด ก่อนเข้ายืนยันตนเข้าปฏิบัติ เมื่อนักศึกษาทำการล็อกอินเข้าสู่ ตรวจสอบชื่อให้ถูกต้อง และนักศึกษาใช้เครื่องคำนวณทุกชนิด ในการสอบยกเว้นชุดวิชาที่ได้รับก็บังคับ จะแจ้งเตือน3ครั้งให้เหลือเวลา15นาทีครั้งที่2 5นาทีและครั้งสุดท้ายหมดเวลาสำหรับชุดวิชาคำนวณให้ใช้กระดาษทดสอบและชุดวิชาที่มีอัตนัยให้นักเรียนอย่างนี้หลังยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วก่อนทำข้อสอบเรียนจะต้องพิมพ์แจ้งจำนวน ยืนยันตน การยืนยันตัวตนตึ๊บ 300367 67300300159 67300300159 อัปโหลดรูปคู่กับหลักฐานใดแหล่งหนึ่ง
stou.ac.th ยืนยันตัวตนของผู้เข้าสอบ โดยระบบจะให้นักศึกษาทำการอัปโหลดภาพถ่ายรูปตนเอง โดยคลิกที่ Add Submission เพื่อทำการแนบไฟล์รูปภาพ ระบบจะแสดงกล่องข้อคว เพื่อให้นักศึกษาแนบไฟล์รูปภาพ เพื่อยืนยันตัวตนเครื่องหมายถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม ตรงคำว่า This image is decorative only แล้วกำหนดขนาดของภาพในช่องแรก ให้มีขนาด 1,000 พิกเซลทำการยืนยันตัวตนเข้าสอบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่รหัสรายวิชาที่สอบ จากนั้นให้นักศึกษาคลิกเข้าห้องสอบ
เสร็จแล้วเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะคะ สถานที่สอบเขาจะไม่ให้เอาอะไรมาวางไว้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บออกให้หมด ดาษโพย โพยก็ต้องแกะออกนะคะ อันนี้วิชาเทคนิคเชิงปริมาณเราสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ เราไม่แน่ใจว่าใช้ที่รองอันนี้ได้ไหมแต่ เราจะ ได้ไหมเนี่ย หรือเราจะเอาออกดี เก็บ อุปกรณ์ iPad เราก็ต้องเก็บออกนะคะ เพราะเขาไม่ให้ใช้ iPad ให้ใช้คอมอย่างเดียว ตืด เมาส์ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ ปากกา ดินสอ ใช้แค่นี้พอ แล้วก็ สอบออนไลน์ที่นี่ก็ต้องใช้กล้อง ตัวนี้เลย แท้เดมกล้องเว็บแคมนะคะ ราคาถูกมากเลย 490 บาท ความชัดระดับ 2K พอแกะออกมาแล้วในกล่องก็จะมีแบบนี้ มีขาตั้งกล้องให้ด้วยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวกล้องเว็บแคมนะคะ อันนี้เป็นสาย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกล้องกัน การต่อกล้อง ตอนนี้ 8:53 แล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ชึบ นี่ข้อสอบเราสามารถมีกระดาษทดได้นะคะ อือฮะเราต่อมาจากคอมเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อยังไง แล้วเราก็ เอานี่มา จะลน จึ๊บ หมุนยังไงเนี่ย เสียบตรงไหนเนี่ย นี่ ไหมกริบ แกะได้ไหมเนี่ย เอ้า แกะไม่ได้เหรอ น่าจะแกะไม่ได้แล้วมั้ง อ๋อเจอแล้วรูเสียบจะอยู่ข้างหลังนี่เองตรงนี้ เทเดม โอเค เราก็เชื่อมกล้องเสร็จแล้วเราก็ เอากล้องไปไว้ข้างหลังเรานะคะเหมือนว่ามีกรรมการคุมสอบอยู่ข้างหลังเรา โอเค โอ้โอ น้องโยกเยกมากเลย แล้วเรามาเข้าห้องสอบกันเลยค่ะ ห้องสอบ สอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาสอบไป 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ข้อสอบก็มีทั้งข้อง่ายแล้วก็ข้อยากนะคะ ก็นี่ขนาดตั้งใจอ่านหนังสือทุกเล่มทุกหน้าทุกหน้าเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเองทำ ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ ก็คิดว่าน่าจะทำได้ประมาณ 60% โอเค เดี๋ยวมารอลุ้นอีก 30 วันนะคะว่า จะผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านรอบนี้คือโรงเรียนใหม่ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน